สวัสดีครับนักเรียน เดี๋ยววันนี้เรามาคว้านเงาะกันนะครับ ช่วงนี้ก็เงาะเริ่มออกตามฤดูกาลแล้วนะครับ โอเค อุปกรณ์ก็มีตามนี้เลยครับ ก็มีเงาะนะครับ มีเงาะ มีมีดคว้าน มีดปอก แล้วก็น้ำเปล่านะครับ หรืออาจจะใช้น้ำเชื่อมจางๆก็ได้นะครับสำหรับล้างเนาะมาดูวิธีเลือกเงาะกันก่อนนะครับ นี่ดูนะฮะ เวลาเลือกเงาะนะครับ เลือกผลที่มันไม่แดงมากเกินไปนะถ้าแดงมาก น้ำมันจะฉ่ำนะครับ อีกวิธีคือเราบีบผลดูครับ บีบดูลูกต้องแข็งหน่อยนะครับ ลูกต้องแข็งนิดนึง ถ้าเกิดลูกนิ่มๆเนี่ยแสดงว่าเงาะนั้นมีน้ำค่อนข้างเยอะ ควานยากนะครับ แล้วก็ดูตุ่มผมนะครับ ดูตุ่มผม ถ้าตุ่มเล็กๆแบบนี้ นะครับ แสดงว่าเงาะลูกนี้ เปลือกบาง นะครับ แต่ถ้าตุ่มผมนี่ใหญ่ๆ หรือว่านูนๆสูงๆนะครับ เงาะลูกนั้นอะเปลือกหนา ถามว่าคว้านได้ไหมก็คว้านได้เหมือนกันนะครับ เลือกผมเขียวๆแบบนี้หน่อย ไม่ต้องแดงมากนะครับ เอาละรู้วิธีการเลือกเงาะแล้วเรามาคว้านกันเลยครับ วันนี้ครูสวมถุงมือข้างเดียวนะครับอีกฝั่งนึงครูจับมีด แต่ถ้าเรากลัวว่าน้ำเงาะมันจะเหนียวมือก็ สวมสองข้างเลยนะครับ เอามีดกรีดนิดนึง นะครับ แล้วก็บีออกครับ เห็นไหมครับ เนื้อเงาะก็จะแห้ง นะครับ วิธีคว้านก็คือสอดปลายมีดเข้าด้านขั้วตรงนี้นะครับ สอดเข้าด้านขั้วนี้เลยนะ แทงปลายมีดเข้าไปครับ พยายามกด ปลายมีดเนี่ยให้แนบชิดกับเมล็ดนะครับ รู้ยังไงว่าแนบหรือยังเราเอากดมีดลงนะครับ จะรู้สึกว่ามันแข็งนะครับ แทงขึ้นดึงลง แทงขึ้นดึงลง มือที่จับเงาะก็ขยับไปเรื่อยนะครับ แทงขึ้นดึงลง อย่าแทงสูงนักนะครับ เดี๋ยวมันทะลุผลเงาะนะ แทงขึ้นดึงลงครับ จับเบาๆนะครับ ถ้าบีบแรงมาก น้ำมันจะทะลักออกมานะครับ แทงขึ้นดึงลงแบบนี้ จนรอบนะครับ จนรอบหมุนไปจนรอบ รอบแล้วกลับด้านครับ กลับไปอีกด้านหนึ่งตรงกลางผลตรงนี้นะครับ แทงขึ้นไปครับ กดด้ามมีดลงนิดนึง เพื่อปลายมีดมันยกสูงขึ้น แล้วก็เหมือนเดิมครับ แทงขึ้นดึงลงคว้านไป ปลายมันจะเป็นรูหน่อยนึง เพื่อจะเป็นช่องสำหรับดันนำเมล็ดออกนะครับ การคว้านเงาะก็มีหลายวิธีนะครับ คว้านทั้งเปลือกก็ได้ แต่เดี๋ยวครูค่อยนำเสนอทีละวิธีไปนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยดันเมล็ดออกครับลูก นี่ครับ ได้แล้ว นะครับ เราก็นำมาล้างน้ำเปล่าหรือน้ำเชื่อมจางๆนะครับ เพื่อให้ผิวเงาะมันมีความชุ่มชื้น นะครับ แบบนี้เนาะ ดูซ้ำอีกครั้งนะครับ แทงมีดเข้าที่ขั้วเงาะนะครับ ด้านล่าง แทงขึ้นดึงลงครับ แทงขึ้นดึงลงหมุนไปเรื่อยๆ คมมีดดูคมมีดนะครับ คมต้องอยู่ด้านที่เราหมุนนะครับ ถ้าใครถนัดขวา คมก็จะอยู่ด้านซ้ายนะครับ หรือตามถนัดแล้วกันครับ มันบังคับไม่ได้อะวิธีการจับมีดแต่ละคนนะครับ เราจะไม่กำแบบนี้นะครับกำแล้วมันจะช้ำและเราก็มองไม่เห็นว่าคมมีดอะแทงไปถึงไหนแล้ว จับแค่ปลายมีด เอ้ยปลายนิ้วนะครับ หมุนไปครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเราคว้านมาแล้วเนี่ย ผิวเงาะบริเวณนี้มันจะยุบหรือมันย่นลง แสดงว่าจุดนั้นเนี่ยยังตัดไม่ขาดนะครับ เราต้องซ้ำกลับด้านครับ สังเกตตรงปลายมันจะมีรอยอยู่นะครับ แล้วก็แทงเข้าไปครับ แล้วก็หมุนครับ เนี่ยสังเกตตรงนี้นะครับ มันจะยุบเห็นไหมฮะ แสดงว่าไม่ขาดเราต้องซ้ำครับ ใช้ปลายนิ้วประคองเอาไว้ ดันเมล็ดออกครับ ดูซ้ำอีกครั้งครับ แทงมีดใต้ขั้วนะครับ แนบเข้าไป แทงขึ้นดึงลงแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆครับ ขยับเงาะตามมาพอรอบ รู้ได้อย่างไรว่ารอบและรอบแล้วนะครับ มีดก็สามารถจะหมุนได้ทั่วนะครับ โดยที่ไม่สะดุดอะไรเลย กลับด้านครับ แทงกันตรงกลางนะครับ กดด้ามมีดลงต่ำเพื่อปลายมีดมันเงยเฉียงสูงขึ้น แล้วก็คว้านเลยครับ จับมีดไม่ต้องเกร็งมือมากนะครับ เดี๋ยวจะพลาดโดนมือเอา จับยังไงก็ได้ให้มันกระชับมือ ดันออกครับ เห็นไหมครับ ผิวของเปลือกเมล็ดเงาะก็จะไม่ติดเนื้อเลย นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อควานได้จำนวนตามต้องการ เราก็นำใส่กล่องปิดฝาเข้าตู้เย็นนะครับ พร้อมรับประทานเมื่อไหร่ก็นำมาเสิร์ฟได้เลยนะครับ ก็ไปฝึกทำดูนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ให้มีความสุขกับการเรียนรู้ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ